สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะในรายการเล่าตามเรื่อง วันนี้นะคะเป็น อี พี ของโรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์นะคะของโรอันดาวค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีชนิกาสายหยุดค่ะ
สวัสดีครับ ปรีชากรศรีจำเริญครับ
สวัสดีค่ะ จันทิมา วรรณโชคค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเนาะว่าเนี่ยเรื่องนี้เคยเคยเป็นหนังภาพยนตร์มาก่อนใช่ไหมคะทุกคนเคยดูไหม
ไปดูครับผม
เคยดู
มันเรารู้จักเรื่องนี้มาจากการดูหนังมาก่อนตอนเด็กนะคะตอนประถมเลยรู้สึกว่าเป็นหนังที่สนุกมากดูแล้วแบบอยากจะเข้าไปอยู่ในนั้นเลยอยากจะเออเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานช็อกโกแลตอยากจะเป็นคนกวนช็อกโกแลตอยากจะเป็นคนทำขนมอะไรอย่างนี้ก็เคยก็เลยมีมีความฝันว่าอยากจะเป็นคนเปิดโรงงานช็อกโกแลตเป็นของตัวเองในตอนเด็กแต่พอเราโตขึ้นมาระดับหนึ่งเราได้ลองอ่านหนังสือเรารู้สึกว่าไม่อยากมีแค่โรงงานช็อกโกแลตอยากจะมีแค่ครอบครัวที่มีความสุขก็พอแบบครอบครัวที่เรารักกันน่ะที่เราแบบ ยังไงอะอยู่กันแบบมีความสุขจริงๆอะที่ไม่ต้องแบบพึ่งเงินทองมากมายอะค่ะ
อืม ครับผมอันของถัดมานะครับ เราจะมาพูดกันในเรื่องของ คุณโรอาลด์ ดาห์ลก่อนนะครับ อ่า ตัวคุณโรอาลด์ ดาห์ลนะครับ เป็นนักเขียนนะครับ ชาวเวลส์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับ เอ่อ ในวัยเด็กของเขานะครับ มีชีวิตค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับ เริ่มตั้งแต่อายุสี่ขวบเนี่ย พ่อของเขาได้เสียชีวิตไปนะครับ เขาจึงอยู่กับสังคมของโรงเรียนประจำนะครับ ที่มีความกดขี่แล้วก็ทารุณทำให้ตัวของเขาเองนะครับผม โตมาเนี่ยเป็นนักประพันธ์นะครับ ที่โดดเด่นในเรื่องของการเขียนเกี่ยวกับเด็กที่ต่อสู้กับเหล่าผู้ใหญ่ใจร้ายนะครับ รวมไปถึง การเขียนในเนื้อหาเกี่ยวกับปัญหาทางด้านครอบครัวด้วยนะครับผม อ่าและถัดไปนะครับ เราจะมาพูดกันในส่วนของ ตัวละครภายในเรื่องนะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่คนแรกเลยครับ คนแรกนะครับคือออกัสตัสนะครับ ออกัสตัสเป็นเด็กชาวเยอรมันนะครับ ที่มีรูปร่างอ้วนท้วมนะครับผม เนื่องจากครอบครัวเขาเนี่ย มีเปิดร้านอาหารนะครับผม แล้วก็ตามใจให้เขากินทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกขนมหวานต่างๆนะครับทำให้เขามีความอ้วนเป็นอย่างมากนะครับ และเขานะครับได้บัตรทองใบแรกนะครับ จากคุณวิลลี่วองกานั่นเอง
ถัดมานะคะก็จะเป็นเด็กคนที่สองนะคะ ที่มีชื่อว่าเวลูก้าซอลนะคะ เธอเนี่ยก็เป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยนะคะ อยากได้อะไรเนี่ยพ่อก็จะจัดหามาให้ทุกอย่าง นั่นทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเด็กที่มีนิสัยเอาแต่ใจค่ะ
ถัดมานะครับ คนที่สามนะครับผม ไวโอเลตเบอร์เรกานะครับ ไวโอเลตเบอร์เรกานะครับ เป็นเด็ก น้อยนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะมีความเก่งนะครับ อ่า ต้องการที่จะชนะในทุกๆเรื่องนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะได้ถ้วยรางวัลความภาคภูมิใจต่างๆนะครับโดย ล่าสุดของเขานะครับภายในเรื่องเนี่ยก็จะบอกว่าเขาเนี่ยแข่งนะครับเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับชิ้นเดิมนะครับติดต่อกันมาเป็นเวลานานนะครับผมประมาณสามเดือนนะครับผมแต่ต้องการเคี้ยวให้นานขึ้นเพื่อที่จะไปเป็นที่หนึ่งนะครับผมอ่าตัวเขานะครับหลังจากที่ได้บัตรทองแล้วนะครับเขาก็ได้ไปที่โรงงานนะครับผมแล้วก็จะมีจุดจบ ในด้านต่อๆไปนะครับผม
ค่ะเด็กคนที่สี่ที่ได้รางวัลตั๋วทองนะคะ ก็คือไมค์ทีวี ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเด็กที่ดูไม่จริงจังกับชีวิตนะคะ วันๆเขาก็จะเล่นแต่เกม แต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนที่จริงจังมากแล้วก็ฉลาดนะคะทำให้ไมค์เนี่ยมีความสนใจคล้ายๆพ่อของเขาค่ะทำให้เขาเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดแต่ก็มีความอวดดีค่ะ
อืมและคนสุดท้ายนะครับคือชาลีบักเก็ตนะครับชาลีบักเก็ตเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มนะครับที่มีความสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนแล้วก็รู้จักแบ่งปันสิ่งต่างๆนะครับภายในครอบครัวเนื่องจากครอบครัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นครอบครัวที่มีความยากจนทำให้เขาเนี่ย จะเคารพเชื่อฟังเป็นอย่างดีนะครับผมและเขาก็จะได้ บัตรทองจากคุณวิลลี่วองก้าเนี่ยเป็นคนสุดท้ายโดยการบังเอิญนั่นเองครับผม และถัดไปนะครับจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องย่อคุณพิชานิกานะครับจะทำการเล่าให้เราฟังนะครับผม
ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องย่อนะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณวิลลี่วองก้านะคะทำตั๋วทองมาทั้งหมดห้าใบค่ะห้าใบเนี้ยจะส่งออกไปทั้งทั้งทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งโตเกียวเอ่อเยอรมันอังกฤษหรือว่าอเมริกานะคะก็คือมีทั่วโลกนะคะ แต่ว่ามีแค่ห้าใบเท่านั้นค่ะ ซึ่งตั๋วทองอันเนี้ยถ้าใครได้รับตั๋วทองเนี่ยหรือว่าจับซื้อช็อกโกแลตมาเนี่ยหนึ่งแท่งแล้วเจอตั๋วทองเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งสิทธิ์เนี้ยก็จะได้ทั้งหมดห้าสิทธิ์ เพราะว่าเราเป็นเด็กเนาะก็ต้องมีผู้ปกครองคอยกำกับเนาะคอยแบบเดินตามดูลูกใช่ไหมคะเออ เราก็จะแบบมีผู้ปกครองไปด้วย
ใช่ครับ
ก็ทั้งหมดเป็นสิบคนนะคะ ในการเข้าไปชมในครั้งนี้ คือตอนแรกเนี่ย การชม โรงงานช็อกโกแลตเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนจะเป็นแบบเรียบๆใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคืออลังการเวอร์วังปังปุริเย่มาก เพราะว่าการชมแบบเนี้ยมันเป็นแบบอะไรที่แบบมหัศจรรย์มาก เพราะว่าโรงงานเนี่ยเขามีทั้งน้ำพุ น้ำพุแล้วก็มีอุมป้าลุมป้าตัวน้อยๆเหมือนคนคนตัวน้อยๆที่แบบเอาไว้ทำงานนะคะ แบบทำงานแลกกับเมล็ดโกโก้ใช่ไหมคะคุณเบส
เป็นคนแคระอย่างหนึ่งแล้วกันครับที่คุณวิลลี่วองก้าเนี่ยไปเจอณเกาะเกาะหนึ่งตอนที่เขาไปหาโกโก้เพื่อมาทำช็อกโกแลตนั่นเองครับผม
ใช่ค่ะแล้วเพิ่งแล้วเด็กๆเนี่ยก็จะแบบถูตื่นตาตื่นใจมากนะคะเพราะว่าในโรงงานเนี่ยมีแต่สิ่งของน่าสนใจ มหัศจรรย์พันโลกมากก็คือมีทั้ง เอ่อห้องทำห้องห้องนมวัวแบบเอาเอาวัวเนี่ยมาตีเป็นตัวตัวนะคะไม่ได้แบบทำเป็นนมมาก่อนนะเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้วิปครีมนุ่มเนี่ยจะต้องตีตั้งแต่ นมนะคะอยู่ในตัววัวนะคะถึงจะนุ่มนะคะ ก็เลยเป็นการทำให้น่าสนใจอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งเด็กทั้งห้าคนนะคะ ก็จะมีความ เอ่อความเลี้ยงดูหรือว่าอะไรเนี่ยมันแตกต่างกันใช่ไหมแล้วก็พวกนิสัยใจคอก็ต่างก็ต่างกันความชอบก็ต่างกัน คนแรกเนี่ยก็คือเด็กตัวอ้วนเนี่ยคือใครนะคะออกัสตัสกรุ๊ปนะคะ
ออกัสตัสครับผมใช่ครับ
อ่า เขาเนี่ยเป็นคนที่ขึ้นชื่อขึ้นเรื่องตะกะอยู่แล้วเพราะว่าความอ้วนนะเนาะคนอ้วนก็แบบเห็นอะไรก็ไม่อยากจะกินน่ะคนอยากจะกินน่ะเออก็ก็เลยแบบเอามือเนี่ยไปกวัก
<laughs>
ช็อกโกแลตเนี่ยกินแล้วพอแบบยิ่งกวักไปกวักมามันอร่อยใช่ไหมล่ะมันก็แบบตกลงไปในน้ำช็อกโกแลตซึ่งการที่จะเอาตัว ของเด็กอ้วนๆออกมาได้อะจะต้องเป็นการดูด ใช้แบบท่อดูดขึ้นไปนะคะลำเลียงไปสู่เอ่อท่อช็อกโกแลตใหญ่
ห้องเก็บ
ใช่ค่ะ
อืมใช่ครับ
ทำให้เนี่ยเป็นเด็กคนแรกนะคะที่คิดก่อนเลยเพราะว่าเขามีเขามีเขียนในในตัวนะคะว่าใครเนี่ยที่ นิสัยดีทำตัวดีเนี่ยจะได้รางวัลพิเศษรางวัลใหญ่บึ้มๆนะคะแต่ว่าอันนี้คือคิดคนแรกเลยเพราะว่าความตะกะหนึ่งละความตะกะคนที่สองนะคะก็จะเป็นไวโอเลตโบริการค่ะคือเป็นเด็กที่อย่างที่คุณเบสว่านะคะเป็นเด็กที่ชอบเอาชนะแบบแข่งขันเคี้ยวแบบฝรั่งนางชอบมากนางแบบชอบเคี้ยวเคี้ยวสามเดือนเคี้ยวอะไรคือจากพื้นฐานครอบครัวเนี่ยแม่ของเนี่ยคนนี้นะคะเป็นคนที่ชอบเอาชนะเหมือนกันก็เลยแบบลูกก็เลยแบบเหมือนเหมือนกันเลยก็คือคุณวิลลี่วังก้าเนี่ยพาเดินไปชมห้องปฏิบัติที่แบบว่าเอาไว้ดูเอาไว้ ทดลอง ทำแบบฝรั่งทำแบบอะไรที่แบบเคี้ยวๆกรุบๆอะไรอย่างงี้นะคะแล้วเขาเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูเขาให้ดูเฉยๆเนาะเขาก็เออให้เด็กมาดูก่อนนะว่าสิ่งนี้คืออะไรก็เลยดูพอดูปุ๊บมันเป็นหมากฝรั่งที่คุณวิลลี่วังก้าเนี่ยบอกว่า สูตรยังไม่ดียังไม่สามารถกินได้เพราะว่ามันยังผิดพลาดอยู่ในตอน อย่างนู้นตอนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วความที่เป็นเด็กที่ชอบกินหมากฝรั่งมากๆพอเห็นปุ๊บเหมือนอันเลยเพราะว่าเหมือนเด็กแบบเอาชนะอะฉันต้องได้กินก่อนเพราะว่าอ่ะชิ้นแรกของโลกฉันต้องได้กินก่อนแน่นอนฉันอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงฉันต้องได้เคี้ยวก่อน ฉันคือผู้ชนะ number one winner อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วคือพอเคี้ยวปุ๊บ คือมันจะเป็นหมากฝรั่งที่มีอาหารทั้งหมดสามรสพอเคี้ยวปุ๊บมันก็ได้รสชาติอาหารเช้าอาหารกลางวันแล้วก็เป็นเออผลไม้แบบเป็นบลูเบอร์รี่ซึ่งเป็นสูตรที่คุณวิลลี่วองกาเนี่ยยัง ทำได้ไม่ดีพอทำให้เนี่ยกลายเป็น ลูกบลูลูกบลูเบอร์รี่ใหญ่ๆนะคะแล้วก็จะต้องเอาตัวเนี่ยไปคั้นน้ำออก ต่อไปนะคะก็จะเป็น เวรูก้าซอลคือเป็นเด็กที่พ่อแม่เนี่ยตามใจมากๆลูกอยากได้อะไรเอาเลยลูกประเคนให้ประเคนเลยอยากได้ม้าโอเคซื้อม้าอยากได้รถโอเคซื้อรถอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเป็นเด็กที่ไม่เคยรอคอยไม่ไม่เคยรอคอยใครไม่เคยจะต้องแบบมานั่งรอว่าจะได้ของเมื่อไหร่แต่ว่าอยากได้คือต้องได้เลย ทำให้ตอนที่คุณมิลลี่วองกานะคะพาไปดูตัวชิปมังเนี่ยกำลังแกะลูกโอ๊กเนี่ย เห็นแล้วนางชอบมากอยากได้อยากกลับไปเลี้ยงอยากจะเอาแต่พอบอกว่าไม่ได้นะมันเป็นของเขาเราไม่ควรจะเอาของเขามาแต่ไม่ฟังค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจใช่ไหมคะก็เลยดิ่ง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 เดินไปเลยค่ะเดินลงไปเอาเองทำให้ตัวชิปมังเนี่ยตกใจคิดว่าเป็นลูกโอ๊กก็เลย แกะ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 แล้วเคาะหัวแล้วเอ้ยทำไมหัวกลวงๆก็เลย ปล่อยให้หล่นลงไปในที่ทิ้งขยะค่ะ ต่อไปนะคะเป็น ไม้ทีวีนะคะเอาเด็กคนนี้ก็จะเป็นเด็กที่ฉลาดขึ้นมาหน่อยฉลาดพูดฉลาดคิด แต่เป็นคนที่อวดอวดดีมากๆคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในโลกคิดว่าไม่มีใครที่แบบทำอะไรงั้นได้หรอกนอกจากฉันฉันเก่งจะตายฉันรู้หมดแหละว่าโลกใบนี้มันจะขับขับเคลื่อนยังไงด้วยเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เมื่อตอนที่คุณวิลลี่วองกาเนี่ยพาเข้าไปดูใน ห้องทดลองที่แบบว่าอยากจะส่งช็อกโกแลตผ่านทางทีวีรู้ว่าอุ้ยอยากกินช็อกโกแลตจังโฆษณาผ่านมา ซื้อหยิบหยิบมาเลยแบบหยิบกินได้เลยแบบทางจอทีวีก็คือเป็นการทดลองแบบของคุณวิลลี่วองกาเขาซึ่งนางก็แบบเอ๊ะถ้าเราสามารถส่งอย่างอื่นได้ล่ะส่งรถส่ง ป๊อปคอร์นส่ง คนอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวว่าฉันจะลองเป็นคนที่เข้าไปในนั้นคนแรกดี เพราะว่ามีความอยากรู้เป็นเป็นเด็กที่แบบฉลาดอะเด็กที่แบบกล้าได้กล้าเสียอะก็เลยแบบ
ท้าทายท้าทาย
อืมก็เลยแบบเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปในทีวีเพื่อที่จะส่งตัวเองไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งการทำแบบนี้มันทำให้ ตัวของไมค์ทีวีเนี่ยกลายเป็นคนเล็กจิ๋ว นะคะแบบว่าเพราะว่ามันแบบมันเป็นกลไกของการส่งต่อของอะไรสารอะไรนี่แหละค่ะมันก็แบบทำให้ไมค์ทีวีเป็นคนเล็กจิ๋วแล้วแบบทำให้พ่อแม่รู้สึกตกใจมากว่าลูกของตัวเองอ่ะเป็นอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปก็จะเป็น คนสุดท้ายคือเป็นเด็กที่ดีมากเพราะว่าเป็นครอบครัวยากจนเนาะ ก็คือไม่อยากได้ไม่อยากมีอะไรก็เขาให้ดูอะไรก็ดูเขาให้ทำอะไรก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบว่า ฉลาดมากเลยแล้วก็มีคนที่แบบเป็นแบบอารมณ์ดี เป็นคนที่แบบยังไงอะไม่ค่อยไม่ค่อยต้องการอะไรมากมาย
อ่อนน้อมถ่อมตน
พอใจสิ่งตัวเองมีประมาณนี้ค่ะ
ใช่และเชื่อฟังผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ทำให้ เออทำให้ชาลีเนี่ยกลายเป็นเด็กที่เหลือคนสุดท้ายซึ่งคุณวิลลี่วองกาตกใจมากเพราะว่าเดินไปเดินมาเหลือชาลีคนเดียวก็เลยบอกว่าอ้าวเธอเหรอเธอเธออยู่คนเดียวเหรอบอกครับคนอื่นไปหมดแล้วเหลือผมคนเดียวก็คือชาลีคือก็เลยได้รางวัลใหญ่ๆไปนะคะก็คือเป็นรางวัลที่เราเนี่ยจะคาดไม่ถึงเลยเนาะถ้าเราไม่อ่านหนังสือก็จะไม่รู้นะว่ารางวัลอะไร เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ การที่ชาลีเนี่ยจะได้รับรางวัลเนี่ยจะต้องมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือชาลีบอกว่าผมรับรางวัลไม่ได้หรอกถ้าครอบครัวผมมันยังอยู่ที่บ้านเก่าๆอยู่เลย ผมอยู่กับพ่อแม่ดีกว่าไม่ไปก็ได้ไม่เอารางวัลอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณวิลลี่วองกาก็ก็ขนพ่อแม่ไปด้วยสิเอาพ่อแม่ไปอยู่ด้วยกันเลยแล้วจะมีความสุขกันทั้งหมดไง เรื่องนะคะก็เลยจบแบบสมบูรณ์แบบมากๆก็คือชาลีเนี่ยมีความสุขมากในการที่อยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้ทำงานในโรงงานช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้นะคะก็คือจบแบบ happy ending ค่ะ
ถัดมานะครับ เราจะมาพูดกันในเรื่องของฉาก ฉากก็จะมีบ้านของตัวละครเด็กแต่ละตัวนะครับ ทั้งออกัสตัสนะครับ ฉากของเขาก็จะเป็นประมาณว่าเป็นร้านอาหารนะครับผม เป็นร้านขายไส้กรอกขายขนมนะครับผม อ่า ตัวของ ไมค์ทีวีนะครับ บ้านก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นบ้านปกติเพียงแต่ว่าตัวของไมค์ทีวีเนี่ยมักจะอยู่ที่หน้าจอเพื่อเล่นวิดีโอเกมอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่า ถัดมานะครับก็จะเป็น ไวโอเลตเบริกานะครับ เขาก็จะเป็นฉากเกี่ยวกับการต่อสู้ภายในบ้านหรืออะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีการเล่าถึงถ้วยรางวัลต่างๆนะครับ ที่ประดิษฐ์ประดอยอยู่บนตู้โชว์ในในบ้านเขานะครับผม อ่า ถัดมานะครับก็จะเป็นเวรูก้า อ่า บ้านเขาก็จะเป็นเล่าถึงเกี่ยวกับคฤหาสน์ใหญ่ๆ เพราะว่าบ้านเขารวยมากนะครับผม และสุดท้ายนะครับ ชาลีก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆนะครับผม อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่มีทั้งปู่ย่าตายายนะครับ แล้วก็พ่อแม่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นบ้านโทรมๆหลังนึงนะครับ แล้วตัวและตัวของชาลีเนี่ยก็จะอยู่ห้องใต้หลังคาที่โทรมๆนั่นเองนะครับผม
อยากอยากถามคำถามว่า
อ่าครับ
ถ้าเราเลือกอยู่บ้านใดบ้านหนึ่งในห้าบ้านเนี้ยเราอยากอยู่บ้านไหนกันคะ
เออถ้าตัวผมนะครับผมจะอยู่บ้านของไมค์ทีวีนะครับผม
อ๋อ
อ่า เพราะว่าพวกไมค์ทีวีเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งในด้านของเทคโนโลยี แล้วก็สามารถเอาชนะในหลายๆอย่างได้โดยการใช้เทคโนโลยีนะครับผม
แล้วฟ้าอยากอยู่บ้านไหน
บ้านของเวลูก้าก็ดีค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กที่เหมือนเวลูก้าเสมอไป ในเมื่อบ้านเราอ่ะพร้อมทุกอย่างแล้วที่จะ
<laughs>
support เราอ่ะ เราก็สามารถนำส่วนนั้นอ่ะทำให้เราอ่ะเป็นคนที่
อืม
perfect ได้ทั้งเรื่องนิสัย ฐานะหรือไม่เออหรือแม้กระทั่งการทำงานนั่นเองอะค่ะ
อืม
แล้วคุณพีชานิกาล่ะคะ
ฉะนั้น
อยากอยู่ออกาตัสกรุ๊ปก็คือมันอ้วนอ่ะแบบ
อ่า
น่าจะมีความสุขในการกินมากๆเพราะว่า
อืม
มันมีขนมเยอะมากแล้วแบบพ่อแม่ตามใจอยากทำอะไรก็ทำแบบประมาณว่าแบบเด็กอ้วนๆคนนึงอะเนาะก็เลยอยากเออก็หนุกดีก็ได้กินได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมีความสุขมาก
ใช่
<laughs> กินนอนกินนอนนะครับ
เออกินนอนเนาะเออ
สำหรับแง่คิดในเรื่องนี้นะคะ ก็เด็กทั้งสี่คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออกัสตัส ไวโอเลต เวลูก้า หรือไมค์เนี่ย ก็จะเป็น ตัวอย่างที่ดีในการสอนสำหรับเด็กที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะคะ อย่างออกัสตัสนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่มีความตะกละนะคะ แล้วก็ ไวโอเลตเนี่ยอยากรู้อยากลองนะคะ ใครห้ามอะไรก็ไม่ฟัง เวลูก้าเนี่ยเอาแต่ใจเกินไปหรือไมค์อ่ะที่อวดดี การกระทำดังกล่าวนะคะ ก็จะนำไปสู่จุดจบที่ไม่สวยงามนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคำพูดของปู่จอร์จนะคะ
อืม
ที่เขาสอนชาลีว่าตั๋วเนี่ยมีแค่ห้าใบ แต่เงินเนี่ยมีมากมาย เราจะเป็นคนโง่ที่เลือกเงินหรือคนฉลาดที่เลือกตั๋วนะคะ ปู่เขาก็จะสอนให้เห็นถึงโอกาสและคุณค่านะคะ ซึ่งมีค่ามากกว่าเงิน เพราะบนโลกนี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เงินเนี่ยซื้อไม่ได้ เราจึงต้องเห็นคุณค่าแล้วก็รีบคว้าโอกาสนั้นมาจะได้ไม่เสียใจภายหลังนั่นเองค่ะ
อืมแล้วก็ผมยังเห็นในแง่คิดในเรื่องประเด็นของครอบครัวคุณฟ้าจันทิมาเนี่ยมีข้อคิดอะไรจะสอดแทรกได้บ้างไหมครับ
อ๋อสำหรับครอบครัวนะคะ อย่างชาลีใช่ไหมคะ เขามีครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในบ้านหลังเล็กหรือโทรมมากมายขนาดไหนเนี่ย เขาก็มีความสุขได้ เพราะว่าเขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองอ่ะมีอยู่ แล้วก็ความสุขของเขาเนี่ยก็คือครอบครัวเขาจึงไม่ต้องไปหาสิ่งอื่นมาทดแทนสิ่งนี้ค่ะ
อืมแล้วก็นี่นะครับผมมองว่าเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยสอนเด็กนะครับให้มีความสุภาพเรียบร้อยแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตภายในสังคมได้อย่างดีนะครับแล้วก็อ่าเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบเมื่อเด็กนะครับโตขึ้นแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอย่างไรก็จะอยู่ขึ้นกับครอบครัวนะครับนิสัยส่วนตัวของตัวเองนะครับผมอ่าเรื่องนี้ก็จะชี้ให้เราเห็นในประเด็นเหล่านี้นะครับแล้วก็พอเราสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะนำมาปรับใช้กับตัวของเราเองแล้วก็เลือกที่จะเดินว่าเราจะเป็นคนอย่างไรนะครับอ่าในวันนี้เราสามคนก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย